สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมทางช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้ แล้วก็ ช่อง Facebook นะครับของดำรงศักดิ์ รวมมิตรฟาร์มนะครับ นี่คือต้นไทรใบสักนะครับพี่น้อง เขาปลูกไว้ในใต้อาคารนะครับมันอยู่ได้ยังไงฮะ ใบยังเขียวอยู่เลยนะฮะ ไทรใบสัก ต้นพุ่มสวยนะครับ มีทั้งหมดสี่กระถางครับพี่น้อง มีทั้งหมดสี่กระถาง เดี๋ยวดูดินหน่อยสิ เอ๊ะมันก็เปียกธรรมดานะครับ มีรอยรดน้ำเปียกอยู่ชุ่มอยู่ ไทรใบสัก ใบสวยนะครับ ใบสวยออก แทงยอดดีนะฮะ เขียวเข้ม ผมไม่นึกเลยว่ามันจะอยู่ในร่มได้นานขนาดนี้นะ ตั้งแต่เขาเปิดห้างมาเนี่ย ใบเท่าฝ่ามือเลย โอ้ใหญ่มากครับพี่น้อง ตั้งแต่เขาเปิดห้างมานี่ก็ เป็นปีแล้วนะ เอาไว้ ข้างในนี่คือ มันเหมือนกับเปลือกที่คอยหุ้มใบนะครับพี่น้อง เนี่ย พอมัน ต้นแก่ขึ้นมันก็หายไปเลย นี่ฮะมันจะเป็นเปลือกมันเหมือนคล้ายๆเปลือกหุ้มใบครับเนี่ย ตอนเขาแทงยอดออกมามันจะมีอันดำๆนี้มาด้วยนะครับ คอยหุ้มยอดมันนะครับ นี่มี ราโรคราด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับพี่น้องเนี่ยโรครานะครับราสนิมนะครับ นี่ครับ สังเกตได้ง่ายครับราสนิม คือต้นไม้มันได้แสงแดดไม่เพียงพอนะครับ สาเหตุที่มันอยู่ได้หนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า โอ้ดูสิ นี่ เริ่มมีหลายใบนะครับ นี่ใต้ใบ ราสนิมนี่มันเป็น ต้น ลีลาวดีก็เป็นนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับพี่น้อง ตรงนี้มีทั้งหมดสี่กระถางนะครับ อยู่ในร่มหมดเลย นี่เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ยตอนถ้าแทงยอดออกมามันจะมี เปลือกหุ้มสีดำๆขึ้นมาด้วย มันจะติดต้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ลมอาจจะดีนะครับ อาจจะลมแอร์นะครับพี่น้อง มันเลยทำให้ ต้นไม้มันอยู่ได้ มีลมมีอากาศ ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ พวกนี้ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายโตไวนะฮะ สวยงามใบสวยงาม นี่แทงไปเยอะเลยฮะยอด สังเกตดูใต้กระถางนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี ดินเปียกอยู่นะครับ แต่ดูใต้กระถางไม่มีน้ำซึมออกมา แสดงว่าเขารดไม่เยอะนะครับ เขาอาจจะรดแค่พอเปียก เอมันมีราเหมือนกันนะครับเนี่ยต้นอันนี้ต้นที่สองก็มีกันครับเนี่ยเป็นจุดๆนะครับ อันนี้เขาเรียกราสนิมนะครับพี่น้อง แต่แกเห็นบ่อยก็ ต้นลีลาวดีนะครับ แต่ต้นนี้ไม่ได้สังเกตสักทีเพิ่งเห็นนี่นะครับ ต้นพันธุ์นี้เพิ่งเห็นนี่นะครับว่ามันมีราสนิมด้วย แต่จะดูไกลๆนะครับ จะสวยมากนะครับ ต้นเนี้ยเนี่ยฮะ สองกระถาง นี่กระถางหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีสองกระถางครับต้นนี้ก็มีราสนิมเหมือนกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้เริ่มเป็นแล้วครับ ราสนิม เพราะว่าต้นไม้มันไม่ค่อยได้แดดนะครับ มันได้แต่ลมนะครับ ตรงนี้ได้แต่อากาศนะครับ องค์ประกอบมันไม่ครบครับ ดินน้ำลม ปุ๋ย มาดู เนี่ยมันก็ชื้นอยู่นะครับ ชื้นอยู่ ถามว่าดีไหม ดีนะครับ พอรดน้ำแบบนี้ดีนะครับ ต้น ทำให้ต้นไม้อยู่ได้ อยู่ได้นาน ตามธรรมดานี่ถ้ารดเยอะๆนี่ไปแล้วนะครับ นี่อันนี้อาการหนักครับ ราสนิมนะครับพี่น้องเนี่ย นี่ เห็นชัดไหมครับ นี่คือราสนิมนะครับพี่น้อง มัน คือต้นไทรใบสักนี่เราจะเน้นปลูกดูใบนะครับ ใบเขาเขียวเข้มสวย แต่ถ้ามาทำไอ้โดนราสนิมทำลายอย่างเงี้ยมันก็ หมดความสวยนะครับพี่น้องเนี่ยดูใต้กระถางมันก็ชื้นปกตินะครับเนี่ย มีเปียกๆแสดงว่าเขาไม่ค่อยชอบน้ำมากชอบดินชื้นๆไม่ถึงกับแฉะ โอ้ โอ้มืดตรงนี้มืดมืด อันนี้มันอยู่ใต้ถุนนะครับอยู่ใต้ตึกนะครับ เท่าที่สังเกตมาเนี่ยมีรา สนิมทุกต้นเลยนะครับ มีราสนิมทุกต้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับเนี่ย นี่ ราสนิม ถือว่าเราปลูกในนี้ควรจะเอาไปตั้งแดดมั่งก็ได้นะครับเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเป็นราสนิมงี้หมดเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็รวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ กราบสวัสดีครับ